ถัดจาก front มาเมื่อสักครู่พี่เขาบอกไปแล้วว่าเอา Pi เอช เจ็ดร้อย ในเลือกใช้เป็น
อืม
processor ในการคุมระบบนี้ด้วย
อืม
ใช่
ตัวนี้ค่ะทำไมถึงเลือกเป็น เอช เจ็ดร้อย
เป็นเป็น processor ที่เลือกใช้คือ match กันที่สุดแล้วกับ front ตัวนี้
อืม
ค่ะ
อ่าถ้าคือถ้าใช้ front Alpine พี่ต้อง ดี เอส พี Alpine เท่านั้น
อื
อ๋
อ่า
มอืมอืมตัวอ่า
อ เขาจับคู่ดูโอกันมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
รุ่นนี้
พี่เลือกเลือก processor มาใช้ทำอะไรบ้างคะในระบบของตัวเอง
ก็คือมาเป็นจัดระบบเป็น cross amp คือตัดความถี่
อ่าเอา processor มาตัดใช้ตัดความถี่
ทุกช่วง ใช่แล้วก็
อือฮึ
ใช้ในเรื่องของการคุมย่านต่างๆแล้วก็
อืม
Equalizer
อืมก็คือปรับจูนเสียงด้วยหนู
ใช่
อืม
สงสัยหนูเห็นพี่มี processor แล้วแต่ในระบบของพี่พี่มี
อืม
preamp Prism ด้วย
โอ
อ่
พี่เอา preamp มา
้
า
ทำไมใช่เพราะว่าพอพี่มี processor แล้ว
ปกติโปรดิวเซอร์ก็น่าจะพอแล้ว
เออ
คืออ่าตัว preamp เนี่ยผมไม่ได้ใช้อ่าควบคุมความถี่ใดๆ คือใช้แค่คุม
จ้ะ
volume ของ sub
อ๋อ
อื
เอามา boost
ม
ใช่
เบสมือให้
ใช่ครับ
boost กันเองสนุกส
อ
ใช่ เพราะ
นุกอยา
ืม
ว่าคือในระบบเนี่ยใช้
กเพิ่มอยากบวก
amp ขับ sub เนี่ยสองตัว
ค่ะ
ก็เลยทำให้ channel ที่ออกจาก ดี เอส พี เนี่ยมีแค่ชุดเดียว ซึ่งมันไม่พอ
อืม
ก็เลยใช้เป็น
อืม
pre มาเป็นทำหน้าที่เหมือนกับ Line Driver ในการแบ่งแยกสัญญาณ
ค่ะ
แล้วก็มีปุ่ม volume ให้เรา
อื
สามารถเร่งสัญญาณขึ้นได้ด้วย
มก็คือคุณอยากเพิ่มเพิ่มข้างหน้าเลยไม่ต้องไปเข้า
อืม
ใช่
ที่ระบบของ processor
ใช
อื
อี่ก
ครับ
โอ้โห
ม ค่ะเมื่อกี้ได้ยินพี่เบสพูดถึงแอมไปแล้วแล้วรถคันนี้ใช้แอมทั้งหมดกี่ตัวคะรุ่นอะไรบ้าง
อ่ารถคันนี้ใช้ Power Amp เป็นสินค้าของแบรนด์ เอ็ม ที เอ็กซ์
ค่ะ
อ่าใช้ทั้งหมด หก ตัวด้วยกัน
อ๋อค่ะ
ครับ
อืมแบ่งขับอะไรยังไงบ้างคะ
อ่าแบ่ง แบ่งเป็นใช้ขับอ่าย่านเสียงแหลมเนี่ยเป็น เอ็ม ที เอ็กซ์ อ่ารุ่น Terminator ที เอ็น สี่ร้อยจำนวน
อืม
สอง ตัว
ค่ะ
แล้วก็เป็นเสียงกลางใช้อ่า เอ็ม ที เอ็กซ์ รุ่น Thunder Elite
ค่ะ
อืม
ที อี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่จำนวน
อืม
สอง ตัว
อือหือ
ครับแล้วก็เป็นขับ
อืม
sub ของรุ่น Thunder หนึ่งพันห้าร้อย สอง ตัว
อ
อืมครบหืกตัว
มก็คือแยกขับไปเลยอย่างเสียงสูงเนี่ยคือแยกประตูซ้ายประตูขวาเลยใช่ไหมคะแล้วก็เสียงกลางก็ประตูซ้ายประตูขวาอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับ ใช่
อืมส่วน
อืม
sub ก็ sub สองดอก
อ่าสับ
sub อ่าใช้ทั้งหมด สอง คู่ครับสี่ดอก
สองคู่สี่ดอกอ๋อ
ค่ะ
ใช่
คือรถคันนี้มี sub ทั้งหมดสี่ดอก
อ๋อตุ้มตามตุ้มตามแน่ๆ
ใช่
เออ
เลย
ก็ดูสิ <laughs> พี่ที่บอกว่าพี่ใช้ลำโพงน้อยมากใช้แค่แปดใช่ไหม
ใช่
ใช้แค่แปดเท่านั้นเนี่ย
อืม
พี่ใช้ลำโพงของอะไรคะพี่ถึงเอาไปคว้าที่หนึ่งมา
เออ
ทั้งทงที่กล้าใจถึงลงในรุ่นไม่จำกัดดอกอ่ะ
อ่ะ
อืมเราใส่แค่แปดแล้วคว้ารางวัลด้วย
เออ เออ
คืออ่ารถคันเนี้ยเสียงกลางที่ใช้เนี่ยเป็น Woofer ขนาด หก นิ้ว
ค่ะ
เป็นแยกชิ้น สอง ทางของ
ค่ะ
เอ็ม ที เอ็กซ์ เหมือนกัน
ค่ะ
เป็นรุ่นท็อป เอ็ม ที เอ็กซ์ แปดหกห้าสอง
อ
ค่ะ
ครับ
ืม พี่ใช้แค่นี้ทำไมพี่ถึงมั่นใจอะว่าเอ็ม
อืมว่า
ที เอ็กซ์ รุ่นนี้พี่จะเอาไปชนะ
ใช่ต้องคว้ามาแน่ๆอ่ะ
เออถ้าพี่ถึงเอาไปชนะยี่สิบสามสิบดอกในสนามอะ
ใช่ ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น
คือ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยให้เสียงที่ดัง และเสียงดีด้วย
อืม
คือ เวลาเราทำรถขึ้นมาเนี่ยผมก็ต้องทดลองฟังแล้วว่าในระยะที่เราใช้แข่ง ห้า เมตร สิบ เมตร สิบห้า เมตร ที่กรรมการให้เรียกเนี่ย
ค่ะ
มันพอไหม
อืม
อืม
กับเสียงที่ออกมา
อื
ครับคือเราใส่แค่สี่คู่เนี่ยแปดดอก
ม พี่ได้มีศึกษาสปงสเปคอะไรเขาด้วยหรือเปล่าคะ
ดูครับ ดูสเปคแล้วก็คือเอามา
อืม เปรียบเทียบว่าอ๋อเอามาฟังอืมนั่นหมายถึงว่าถ้าอย่างเงี้ยหนูสามารถพูดได้ไหมว่าถ้าลำโพง
ฟังด้วยอ่า
เอ็ม ที เอ็กซ์ หนึ่งดอก อาจจะดังเท่ากับสามดอกสี่ดอกชาวบ้านก็ได้อะไรเงี้ย
เทียบเท่ากับ เออ
คือ ถ้าพูดถึงความดังผมว่าก็อาจจะใกล้เคียงกัน แต่ว่าดังแล้วยังคง ความเป็นเสียงที่ดีอยู่
ไอ้นี่ด้วย
อืมอ๋อเพราะวันนี้เขาไม่ได้นับเฉพาะดังเขาไม่ได้วัดดีบีอย่างเดียวเขาวัด
อ่า ใช่ ใช่
อื
เสียง คือดังมันโคโยตี้เต้นได้จังหวะ
ม เสียงต้องดีด้วยลำโพงต้องไม่แตกนะ
<laughs> คือต้องฟังรู้เรื่อง เออต้องไม่แตกงี้นะเออ
อืม
อืม
อันนี้มีโคโยตี้เต้นไหมคะวันนี้
ไม่มีครับ
อ๋ออันนี้ไม่มีรุ่นนี้ถ้าจะไม่มีคนดูนะเนี่ยเราเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้ฟังดังอย่างเดียวเขาฟังเอาดีด้วย
ดังและดีด้วยใช่ไหมพี่เบสค่ะหนูแอบเห็นมี
อืม
tweeter สี่นิ้วอยู่ตรงประตูด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
อันนี้
วัดมาแล้วเหรอ
ก็กะเอาเพราะว่าหนูกะเก่งไง
อ๋อโอเคแม่น
เจ็ดนิ้วหกนิ้วเจ็ดนิ้วแปดนิ้วเก้านิ้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อ่ากะ
หนูกะเก่งอันนี้ต้องสี่นิ้วแน่ๆเลยตรงประตู
โอเค
รุ่นอะไรอะคะของอะไรอะคะ
อันนั้นคือรุ่นอะไรยังไงคะ
อ่าเป็น Bullet Tweeter ของ เอ็ม ที เอ็กซ์ รุ่น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ บี ที ครับ
มันดียังไงอะคะ
อ๋อ
ก็คือ
bullet tweeter มันเป็นยังไง
มันเป็นอ่า tweeter บ้านเราเรียกแหลมจาน
เออแหลมจานใช่ไหมที่หัวจรวด
อ่าก็คือจะให้เสียงที่ดังพุ่งแล้วก็ไกล
อ๋อ
อื
อ๋อ
มอันนี้โดนไปกี่ดอกนะคะ
อ่าใช้ทั้งหมดแค่สองคู่ครับบานละสองดอก
สองคู่ อ๋อบาละสองดอกแล้วหนูเห็นมี tweeter อีกมีบ้านมี tweeter เยอะจริงมีแบบหนึ่งนิ้วอีกอันนั้น
อ่า
อืม
ใช่ก็คือเป็นตัวชุดแยกชิ้นที่มากับวูฟเฟอร์หกนิ้ว
คือ อ๋อ
แต่คือเลือกมาใช้แค่สองคู่คือ
อ๋อมา
อ๋อคือพี่ไม่ได้ใช้
บานละสองดอก
ทุกอันอยู่แล้ว
ทั้งหมด
ใช่
หยิบเลือกหยิบเอามาใช้ด้วยอืม
อ๋อทำไมเลือกมาแค่สองเองอะ
คืออ่าตัว Bullet Tweeter เนี่ย จะทำความถี่ย่านสูง คือประมาณ สิบหก เค หรือ เยอะๆเนี่ยคือไม่พลิ้วไหวผมก็เลยเลือกใช้อ่าตัวหนึ่งนิ้ว
อ่า อันนี้จะหวานกว่าอันนั้นมันจะบาดหูเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
มันจะแบบว่าสูงก็ เป็นเสียงน้องโอบอย่างงี้ไงเออใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าใส่
ถ้าหวาน
tweeter ที่มาคู่กับวูฟเฟอร์วูเอ่อวูฟเฟอร์เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเสียงพี่แป้งก็จะนุ่มนิดนึงก็จะอ้าอย่าง
อ่า
อ้าวพี่เบสใส่หัวทำไมอะคะ
งี้ไง เอ่อ Subwoofer ค่ะ Subwoofer ใช้สี่ดอกเลย
อืม
ใช่ครับ
ของอะไรคะ
ของยังไง
อ่าเป็นของ เอ็ม ที เอ็กซ์ เหมือนกัน
เอออันนี้เอ็ม
ครับ
ที เอ็กซ์ One Band เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ One Band
ทำไมอะ
อืม
เลย
คะเขาเป็นสปอนเซอร์รถพี่เบนหรือเปล่าหรือยังไง
<laughs> คือน่าจะเป็นความประทับใจของลูกค้าเขาเองอะครับ
อ๋อ
อ๋อ
อัน
ลูกค้าเขา
ลูกค้าประทับ
นี้ลูกค้า
จงใจ
อืม
เลือก
เลือกมา
ลูกค้าเลือกเองด้วย
ใช่
อืมโดนไปสี่ลองดูลองดูปริมาณนะคือเสียงกลางเนี่ยสี่คู่
อืม อืมอืม
นึกออกไหมเสียงกลางสี่คู่ ทำไมพี่จะต้องใช้ Subwoofer ถึงสี่ดอก
อืม
อืม
ก็
มากมาย
คืออาในระบบ เอส คิว แอล เนี่ย
ค่ะ
เวลาเราจะเปิดดังๆซึ่งในรุ่น
จ้ะ
Open เนี่ยเขาจะใช้ระยะการฟังที่ไกล
อ๋อ
คือถ้าเราใช้ Subwoofer จำนวนน้อยแล้วเราเปิดดังอาจจะทำให้ เสียงมันเพี้ยนหรือเบสเนี่ยมันสั่นคลาง
เวลาฟังไกลๆใช่ไหม
ใช่เวลาเราเปิดดังๆโดยที่จำนวน Subwoofer เนี่ยมันน้อย
อืม
อ๋อเพราะว่าเขาไม่ได้นั่งฟังในรถนะคุณผู้ชมเขาเดินฟังนี้ฟังกี่เมตรนะ
ก็ สิบถึงสิบห้า เมตรเลยครับ
สิบสิบห้าเมตรโอ้โห เปิดที่หมู่บ้านฉันโดนด่าไล่ออกอ่ะไล่ยามวิ่งมาไล่ฉันออกจากหมู่บ้านจ้ะ
อืมแต่ฟังทั้งทีต้องเดินไปทางนู้นนะหมู่บ้าน
คือแบ่งทั้งหมู่บ้านฟังอะจ้ะหมู่บ้านยาวแค่สิบห้าเมตรยาวแค่นั้นแหละ
อืม